สวัสดีครับผมเก่งนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าวันจันทร์ที่ 24 นี้นะครับผมสวัสดีครับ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 กำลังยุ่งดีจังเลยข้างในเลยครับข้างในเลยครับ ช่วงเช้าๆนะครับตอนนี้ก็ประมาณ 8:30 นนะครับผมตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มเยอะแล้วก็เดี๋ยวเช้าวันนี้เดี๋ยวเก่งเนี่ยจะรีบมาอัปเดตในเรื่องของราคากันก่อนนะครับผมเพราะว่าเราจะอัปเดตราคากันทุกวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์จะเป็นคลิปพรีเมียร์นะครับและอย่าลืมว่าทุกวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มตรงเนี่ยผมจะมีไลฟ์สดใน Facebook CW รับซื้อขยะรีไซเคิลพิมพ์เลยภาษาไทยชื่อเดียวกันใน YouTube เลยนะครับใน YouTube Facebook พิมพ์เหมือนกันเลย CW รับซื้อขยะรีไซเคิลวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มไลฟ์สดทุกสัปดาห์อย่าลืมไปติดตามกันไว้โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าก็ ข้างในเนาะกำลังแน่นๆเลยโอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ราคาเศษเหล็กกันก่อนเพราะว่าวันเสาร์ช่วงวันเสาร์ตอนคืนนะผมแจ้งไปแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเหล็กยังราคาเดิมนะครับอยู่ที่ 11 จนถึง 13 บาทนะครับเหล็กหนาวันนี้นะครับอยู่ที่ 11 จนถึงที่ 13 บาทนะครับผมแล้วจากนั้นนะครับก็จะมีพวก โซ่สเตอร์แบบนี้โซ่สเตอร์แบบนี้ระวังรถระวังรถนะเสือ โซ่สเตอร์แบบนี้กิโลกรัมละ 11 บาทนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ โซ่สเตอร์แบบนี้กิโลกรัมละ 11 บาทนะครับผม 11 บาทแล้วก็จะมีพวกซี่ลวดแบบนี้7 บาท 50ครับผม7 บาท 50โอเคนี่ก็จะเป็นพวกเหล็กฝอยๆเนาะเราไม่อยากโยนเข้ากองมันคีบยาก โอเค ย้ำอีกครั้งเนาะเหล็กหนาจะอยู่ที่ 11 จนถึงที่ 13 บาท 11 จนถึงที่ 13 บาท ไปเดี๋ยวเดินทางต่อดีกว่า แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกหม้อหุงข้าวคอมหม้อหุงข้าวคอมแบบนี้จะกิโลกรัมละ7บาท50 7บาท50สำหรับพวกนี้จะอยู่ที่7บาท50โอเคไปต่อ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกสายไฟที่ยังไม่ได้ปอกยังไม่ได้ปอกมาเนาะสายไฟถ้ายังไม่ปอกจะโลละ20 บาทแต่ถ้าเกิดปอกมาแล้วจะขึ้นไปเป็นกิโลกรัมละ225 บาท225 บาท แล้วก็ อันนี้เหล็กจะไปดูเครื่องย่อยใช่ไหม ไปดูสอนมันคนใหม่เข้าก่อนช่วงนี้บริษัทเรานี่คนใหม่ประมาณเท่าไหร่10 คน เยอะอยู่ต้องช่วงสอนงานอ่ะสำหรับพวกพลาสติกกรอบไม่ว่าจะเป็นพวกหมวกกันน็อกเป็นพวกแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดเป็นพวกของเล่นเด็กที่เป็นพลาสติกกรอบพลาสติกแข็งเนี่ยพวกนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ1 บาทสามารถจัดมาได้เลย อันนี้ขวดเพกนี่ที่เขาแยกมาแล้ว ขวดเพชรใสแบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ8 บาท 8 บาทสเปคร้านเราเนี่ยอย่างนี้เลยสเปคร้านเราเนี่ยคือไม่ต้องกรีดฉลากไม่ต้องเปิดฝาคือสามารถใส่มาแบบนี้เนี่ยได้เลยเพราะเดี๋ยวเราเอาไปอัดก้อนนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกพลาสติกรวม พลาสติกรวมในชีวิตประจำวันแบบนี้ก็ได้ใกล้ๆแบบนี้กิโลกรัมละ5บาท50พลาสติกรวมในชีวิตประจำวันจัดมาได้เลย5บาท50นะครับผมสำหรับแบบนี้ ไปเดี๋ยวเดินทางต่อดีกว่า
เอาใส่รถเลยจ้ะที่เป็นมัดใส่รถที่แตกมัดเอาไว้ตรงนี้
อันนี้เป็นพวกหนังสือเล่มนี่
เล่มปลา
หนังสือเล่มย่อยแบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ3.70 บาท แต่ถ้าเกิดเป็นขาวดำแบบนี้ที่พี่เข้ามาขายผมอันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ6 บาท6 บาท โอเคไปเดินทางต่อ กระดาษแข็ง กระดาษแข็งครับผมอันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ5.50 บาทกระดาษแข็ง5.50 บาทสัปดาห์นี้กระดาษแข็งราคายังใช้ได้อยู่ ยังใช้ได้อยู่ แล้วก็จะมีในส่วนของกระดาษย่อย กระดาษย่อยกระดาษรวมสีกระดาษย่อยกระดาษรวมสีนี่จะอยู่ที่กิโลกรัมละ3.70 บาทนะครับผม3.70 บาท พี่เดินหน้ามาเลยครับ เดินหน้ามาเลย โอเคนี่ข้างหน้าบ้านกำลังแน่นๆเลย3 4 5 เจ้าแล้ว กระดาษย่อย3.70 บาทแล้วก็พวกขวดเพชรขวดเพชรนี่ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ8 บาท นี่ทำอะไรอยู่น็อต PVC ท่อ PVC นี้ได้ทุกสีเลยนะไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีเหลืองสีเทาสีขาวขายได้ทั้งหมดเลยสีฟ้านะครับผมสัปดาห์นี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ7 บาท ฟ้า7เหลือง5เทา3ขาว1ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ฟ้า7เหลือง5เทา3แล้วก็สีขาวเนี่ยกิโลกรัมละ1 บาท โอเคแต่ว่าเราอัปเดตใบราคาไปให้แล้วนะของพวกนี้อัปเดตใบราคาไปให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เมื่อเช้ามีพี่ใน inbox ถามมาว่าน้ำมันพืช340เนี่ยคือรับซื้อยังไง น้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วผมอยากให้คุณช่วยกรองเศษอาหารกรองตะกอนเศษอาหารอย่าให้มีตะกอนใส่ผสมมานะครับแล้วก็อย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้น้ำมันพืชเป็นไขคุณสามารถใส่ปี๊บมาขายผมได้เลยน้ำมันพืชเต็มปี๊บแบบนี้ขายพร้อมปี๊บเอามาที่หน้าร้านนะครับเต็มปี๊บปี๊บหนึ่งจะหนักที่18กิโลกรัมเนี่ยเอามาขายที่หน้าร้านเนี่ยขายพร้อมปี๊บผมซื้ออยู่ปี๊บละ340 บาท ปี๊บแบบนี้340 บาทแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีปี๊บเอาใส่ขวดใส่แกลลอนมากิโลละเท่าไหร่ถ้าไม่มีปี๊บใส่ขวดใส่แกลลอนมาขายเป็นกิโลจะอยู่ที่กิโลกรัมละ17 บาทนะครับผม17 บาท น้ำมันพืชถ้าเกิดให้เราออกไปเก็บข้างนอกกับเอามาขายที่ร้านต่างกันไหมที่ร้าน340ถ้าให้เราไปเก็บให้310 บาทอนุหลบมาฝั่งนี้หน่อยจะระวังรถ โอเคอันนี้ก็จะเป็นพวกกองพลาสติกหลังบ้านอันนี้คือของพร้อมโม่ละ ของพร้อมบดอัดละ โรงงานบดอัดของเราจะอยู่ที่นู้นนอกเมือง เพราะว่าข้างในนี้มันไม่สามารถตั้งเครื่องจักรได้ นี่จะเป็นพวกแก้วนะพี่หนุ่ยเนาะเหลือเยอะไหมพี่วันนี้ สามโบ้เดี๋ยววันนี้อาจจะเอาให้จบไปเลยเนาะ ครึ่งเช้าจบไหมน่าจะได้อยู่มั้ง เร่งซัดไปเลยจะได้จบไปอันนี้เป็นพวกเขาเรียกว่าถ้าภาษาบ้านเราจะเรียกแก้วเนาะ เป็นการคัดแก้วคัดแก้วลายคัดแก้วใส พวกนี้คือเนื้อพีพีเป็นเนื้อเบอร์5เป็นเบอร์5หมดมีปนไหมไม่มี เป็นเบอร์5หมดเลยอันนี้เป็นพวกของกรอบ โอเค อันนั้นเป็นแก้วอเมซอนรุ่นที่เป็น PP เบอร์ 5นั่นนะอันนั้นนะขายได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรอันนี้เป็นพวกพี่ดุยบ้านเราเรียกอะไรพี่ตัวนี้แก้วใสนะพีใสเนาะ นี่จะเป็นพวกพีใสนี่เป็นพวกฝากล่องข้าวอันนี้เป็นพีขาวแต่เดี๋ยวนี้ต้องไปแกะลอกไอ้สติกเกอร์แปะฉลากออกก่อนโอเคไป อันนี้ก็จะเป็นพวก คัดพวกตัวพีใส แก้วน้ำพระเนี่ยก็สามารถขายได้นะเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าอันนี้คนก็ไม่ค่อยทราบว่าขายได้พวกแก้วน้ำดื่มที่เวลาที่เราไปทำบุญทำอะไรกันอย่างเงี้ยอันนี้ก็สามารถใช้ได้ อันไหนถ้ามันเละมากมัดให้บ้างนะฟ้า จะได้ อันนี้เขากำลังจัดการฟันฝาฟอยล์ครับแล้วก็กรีดฉลากออก อันนี้ก็จะเป็นพวกขวดอันนี้เป็นขวดเนื้อ ขอดูหน่อยเนื้ออะไร อ๋อเป็นตัวใสเป็นตัวใสทั้งหมดอันนี้คือคัดใสออกมาแล้วใช่ไหมคัดเป็นตัวพีใสมาแล้ว มีดคมไหมน่ะเหมือนพี่ว่ามีดจะไม่คมแล้วมั้งน่ะใช่ไหม เออ มา เอามีดนั้นมา เขาเห็นดูถ้าสับแล้วแบบ สับแล้วเหนื่อยอะ มีดไอตัว อันนั้นหลังบ้านไม่มีเหรอหินเจียไอตัวหินรับมีดมีไหม มีป่ะ เอาหินรับมีดมาหน่อยมา เดี๋ยวไปเจียเครื่องก็ได้ <laughs> เห็นเขาฟันกันจนแบบฟันกันจนมีดแบบว่าสับสับสับยังไม่ขาดเลยนอตปล่อยให้น้องเขาลำบาก สั่นดิเอ้ยเดี๋ยวไปทำเองก็ได้มา สงสารเลยอ่ะเห็นแบบสับแบบปัก <laughs> ยังไม่ขาดเลย เจียมีดกัน เพราะว่าเวลาที่เราทำพวกพลาสติกทำพวกของเป่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีดไม่คมมากินแรง ใกล้แล้ว ใกล้คมแล้วต้องให้มันคมๆหน่อยไม่งั้นโอ้โหคือกินแรง ไหนดูซิ ได้ไหม อย่างนี้มันค่อยน่าเข้าหน่อย นึกถึงอันนั้นเลยอ่ะไอ้ที่ว่าคลิปของคนจีนที่ขายมีดอ่ะดูนะครับดูนะครับมีดนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ตอนแรกเห็นเขาใช้มีดแล้วสงสารเลย โอเค ใช้ได้ใช้ได้ เอาไปลองเทสหน่อยดู จ้ะ เห็นสับดังปักปักปักฝายังไม่ขาดเลย นู่นนะเสร็จ6 โมงเย็นนะวันนี้กองเนี้ย โอเคไปอัปเดตข้างในต่อ ไหนลองสับให้ชื่นใจดิ ลองดิเข้าไหม เข้าแล้วใช่ไหม โล่งอก โอเคไป อันนี้ก็จะเป็นในโซนพวกลังเบียร์ของเราตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วปล่อยออกหมดแล้ว ย้ำอีกรอบหนึ่งเนาะก็เบียร์ดีโอวันนี้หน้าร้านอยู่ที่9บาท50 9บาท50แล้วก็เบียร์ช้างจะอยู่ที่กิโลกรัมละเอ้ยลังละนะสมองไปหมดแล้วลีโอลังละ9บาท50ช้างอยู่ที่ลังละ12บาทช้างอยู่ที่ลังละ12บาทแล้วก็อันนั้นคือ PVC ท่อฟ้านุชเดี๋ยวเอาเข้าไปข้างในหน่อย ท่อฟ้าอยู่ที่กิโลกรัมละ7บาทเนาะอย่างที่เราบอกว่าท่อฟ้ามันขึ้นมาสัปดาห์นี้มันขึ้นมา เป็นกิโลกรัมละ7บาทอะคริลิกไหมอะคริลิกหน่อยไหมไหมอะคริลิกหน่อยไหม อะคริลิกกิโลละ5บาทครับผมอะคริลิกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกแผ่นป้ายเขาเรียกว่าอะไร ป้ายร้านป้ายอะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึง อย่างไอ้พวกเนี้ยไอ้ที่ว่าเป็นที่ว่าในร้านอาหารน่ะที่เขาใส่เมนูสอดเข้าไปข้างในอันนี้ที่เป็นอะคริลิกอะได้เลยกิโลกรัมละ5บาท อันนี้เสือน้ำมันเสือน้ำมันระวังหัวนะเสือน้ำมัน เสือน้ำมันวันนี้หน้าร้านซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ3บาทครับเสือน้ำมันปูพื้นปูโต๊ะนั่นแหละธรรมดาเลยของเรานั่นแหละ กิโลกรัมละ เสือน้ำมันกิโลกรัมละ3บาทโอเค เดี๋ยวไปย้ำตรงนี้หน่อยนึงนะเดี๋ยวออกไปหน้าบ้านละ เมื่อกี้นิตยสาร หนังสือเรียนที่เป็นสีสีนิตยสารเนี่ยที่พิมพ์สีแคตตาล็อก สินค้าที่พิมพ์สีแบบนี้อันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ3บาท70กระดาษย่อยรวมสี3บาท70กระดาษแข็งแบบนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ5บาท50โอเค แล้วก็อันนี้กระดาษขาวดำ กระดาษขาวดำจะอยู่ที่กิโลกรัมละ6บาทกิโลกรัมละ6บาทสำหรับกระดาษขาวดำแบบนี้ ผมจะบอกว่ากระดาษขาวดำเนี่ยถ้าเป็นพวกสมุดเขียนเนี่ยต้องฉีกปกเท่านั้นผมย้ำเลยต้องฉีกปกเท่านั้น ปกกิโลกรัมละ3.70 บาทตัวเนื้อสีขาวในกิโลกรัมละ6บาทแต่ถ้าไม่ฉีกมามันก็จะกลายเป็นหนังสือเล่ม3.70 บาทเพราะฉะนั้นต้องฉีกเท่านั้น ต้องฉีกแยกปกแยกเนื้อเท่านั้นอันนี้ผมบอกเลย อ๋อลืมเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวสัปดาห์นี้คุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวน่าจะเป็นช่วงเดือนหน้าเดี๋ยวเราจะทำการแจกเขาเรียกว่านี้แจกเป็นเหมือนชุด เขาเรียกว่าเหมือนถุงยังชีพอะที่มีข้าวสาร มีพวกของจุกจิกอะมีพวกข้าวสารมีพวกน้ำปลาน้ำมันพืชมีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่จะทำแจกทั้งหมด200ชุดทำเป็น CSR เพราะว่าปีนี้มันอย่างว่าเนาะคนเดือดค่อนข้างเดือดร้อนมากแต่ว่า คือด้วยงบประมาณของเรามันอาจจะมีไม่ได้สูงมากปีนี้เนื่องจากก็อย่างที่เห็นเนาะ <laughs> อย่างที่เห็นคือเขาเรียกว่าอะไรคือรายจ่ายเราค่อนข้างสูงแต่ว่าเราก็จัดไปให้เดี๋ยวเราจัดไปให้200ชุดเดี๋ยวเราต้องมาทำแคมเปญวิธีการแจกกันอาจจะแจกให้ในเขตแบบเทศบาลเมืองพิโลกอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเดี๋ยวว่ากันอีกทีเดี๋ยวต้องมีการพูดคุยกัน อันนี้หมดแล้วใช่ไหมน็อตเหลือแค่นั้นเนาะอุ้ยเดี๋ยวฝากด้วยจ้ะจะหมดละ อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรอ่ะเดี๋ยวหันไปปิดทางนี้เลยก็ได้โอเคก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปแบบนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามเราไว้ในทุกช่องทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube พิมพ์เหมือนกันได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับผมจะเป็น 0923477227 ถ้าเป็น LINE ถ้าเกิดอยากจะสอบถามราคา พูดคุยกันสอบถามราคาหรือจะเรียกให้เราไปจัดเก็บขยะให้สามารถ add ไลน์มาได้เลยที่แอดนะครับผม ID Line นะครับ @cwrecycle นะครับผมก็สามารถ add ติดตามกันไว้ได้นะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าทุกๆวันเสาร์เราจะมีไลฟ์ Facebook ในเพจนะครับเราจะมีการไลฟ์พูดคุยกันสดๆในเพจนะครับเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับก็ฝากติดตามกันไว้สำหรับใครที่ว่างนะครับมาพูดคุยกันนะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอไปก่อนครับสวัสดีครับ